สวัสดีครับผมเชียงเปาครับ วันนี้ผม มาที่ Ohio ครับ คือเมืองที่แบบหันษามากเลย เนี่ยผมเตรียมของมาแล้วมี โล่ ปืนปลอมไม่ใช่ปืนจริง สเก็ตบอร์ด ขวาน แล้วก็ sniper ปลอมเหมือนกัน ไม่ใช่จริง อู้เงินฟรี Let's go เราเตรียมเงินมาได้6,000กว่า ผมไปไหนดีไปร้านตัดผมหรือเปล่า ยังไม่ต้องตัดผมเพราะ ผม ซ้อนกันอยู่ อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย กล้วย 25 บาทมันแพงจังเลย กล้วยก็แพงเหรอ ไปไหนดีทำไมเมืองนี้มันดูร้างจังเลย เออ <laughs> ผมโดนรถชน ผมโดนรถตำรวจชน แจ้งเลย โย่ใครมันขับรถตำรวจขนาดนั้นอะ เกมนี้มันเอารถยังไงเนี่ย ผมอยากรู้ วันนี้ผมไม่รู้ทำอะไรจะ อยู่รอดจาก Ohio มั้ง เอ้ยอุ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 ้ยยิงปืนยิงปืนกัน เดี๋ยวอะไรเกิดขึ้นตรงเนี้ย ธนาคารโดนปล้นก็ยิงปืนกันอย่างนั้นแหละ โอเคผมหนีไปก่อนดีกว่า หนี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 ไปธนาคาร ธนาคาร โอ้ยเราไม่มีของ เราไม่มีนั่นนะเขาเรียกอะไรนะ lockpick ถังขยะ Let's go ถังขยะ ผมไม่รู้ว่าทำไมผมดีใจถังขยะ มีปืนแต่ปืนปลอมนะไม่ใช่ปืนจริง YouTube อย่าแบนผม ปืนในเกมนะไม่ใช่ปืนจริง อู้ ท่อขึ้นสนิม อุ้ยอุ้ยยิงปืนใหญ่เลย ยิงอะไรกันวะ ขอยิงบ้างดิ ยิงใส่เรายิงกลับบ้าง โอ้ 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 โอ้โอ้โอ้ยิงมากเกินยิงมากเกิน อุ้ยท่อ ห้ามลงไป ผมจะลงไป เอ้ยย้ำน้ำแยะน้ำแยะน้ำแยะ เอาไฟฉาย ผมไปไหนดี ผมอยู่ในท่อแล้ว ถังขยะไม่เอา ผมเดินสำรวจท่อดีกว่า มีตู้ ATM ไปต่อยดีกว่า มาเอาขวานเอาขวาน Let's go ออกมาอีก เสียงสะท้อนมากเลย น่ากลัว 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 ไปดีกว่า ออกดีกว่า เสียงอะไรอะตะเกีย โอเค หลอนดี เฮ้ย ผมออกไม่ได้ เสียงท่ออีกแล้ว เสียงท่อหลอนๆอ๋อเนี่ยเจอแล้วทางออก เสียงแก้วแตกแล้ว โอ้ย อยู่ที่ไหนอีกแล้วเนี่ย อยู่ที่ไหนอีกแล้ว ว้าย ผมติดอยู่ในท่อใน Ohio นั่นทางออกเหรอ ทางออกอยู่ไหน เสียงแก้วแตกเต็มเลย ผมติดอยู่ในท่อใน Ohio ทำไงดี อ๋อเนี่ยผมมาตรงนี้ เข้านี่ เนี่ยทางออก ผมเจอแล้ว ผมเจอทางออกแล้ว มีกล่องด้วย มีกล่องด้วย กล่องเลยเนี่ย ของขวัญ กล่องของขวัญ ไม่รู้คืออะไร แต่ค่อยขึ้นมาข้างบนค่อยเปิด ไปเร็ว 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 ถึงแล้ว ถึงข้างบนแล้วดูกล่องดีกว่า เอ้ย Ohio เอ้ย กล่องผมอยู่ไหน ไม่เอา เอาปืนมานี่ นี่ของขวัญ เปิดดิ อู้ ได้ปืน ไม่ใช่ของจริง อุ้ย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  พุไม่เอาพุไม่เอาพุ ตู้คอนเทนเนอร์ ผมไปกลางเมืองดีกว่า เก็ตบอร์ดไป มีท่อนั่นแหละที่ผมไม่อยากเข้าไปอีกแล้ว กลางเมืองอยู่นู่น นี่ดูท่าสเก็ตบอร์ดผมดิ เนี่ยอยู่ในหมู่บ้านละ เนี่ยกลางเมืองกลางเมือง เจอกลางเมืองแล้วสปาวกลางเมืองอ๋ออันนี้มันร้านปืนนี่ไปดูดีกันดีกว่า โอ้มี ระเบิด ปืนอะไรเนี่ย What the โอ้ย ยิงกันเนี่ย โย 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 ยิงกันทำไมเนี่ยไอคนนั้นเริ่มก่อนแล้วถึง ฆ่ามันด้วยปืน sniper แรงๆแล้ว โอ้ย reload กระสุนอย่างแรงเลย ถ้ามี RPG ด้วย 10,000 โอเคผม ไม่รู้จะทำอะไรใน Ohio แล้วแต่ผมติดอยู่ใน Ohio แล้วผมไม่มีทางออกละ งั้นก็แค่นี้อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะครับ ถ้าไม่กด ผมจะมาบ้านคุณแล้วยิงคุณแบบนี้ กด